ผู้ใดก็ว่ายากแต่นำโทรศัพท์ ยากแต่นำ reels ยากแต่นำ Facebook เจ้าไปอยู่ไสมา เจ้าบ่ฮู้ซ้ำบ่ว่า Facebook อะ มันสามารถสร้างรายได้ได้เด้อ อยากได้ก็เฮ็ดเอา บ่มีไผเฮ็ดให้เรานอกจากตัวเราเอง อยากได้เงินอยู่บ่ ไคกว่าอยู่ซื่อซื่อเด้อ ไคกว่าเล่นเฟซซื่อซื่อนั่นนะ พอได้ค่านงค่าเน็ตก็ว่ากันไป อาจสิได้ค่าน้ำปูน้ำปลาก็ ก็ดีเนาะ อันนี้ อันนี้ฝนก็ได้ค่าน้ำปลาแล้วล่ะ ค่าน้ำปลา ค่าน้ำปลาอีหลีเด้อพี่น้อง เออ แต่ว่ามื้อข้างหน้าก็สิได้ค่ามาม่าอยู่ดอก เอ้อ ค่ามาม่าสักแพ็กหนึ่งก็ยังดี ก็ยังดีกว่าบ่ได้หยังนะ ปกติเราก็เล่นเน็ตกันอยู่ทุกมื้ออยู่แล้วนะคะ เราใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ทุกมื้อ เรา เราเล่นมือถือกันเวลาว่างตลอดอยู่แล้วนะคะ เราก็เอาเวลาว่างช่วงนี้ให้มาใช้ให้มันเป็นประโยชน์ มาเฮ็ดให้มันเกิดรายได้ ดีกว่าเอาไปใช้ประโยชน์แนวอื่นนะคะพี่น้อง มันก็ดีกับเจ้าของเองนั่นล่ะ บ่แม่นว่าดีกับไผหรอก อยากได้ก็เฮ็ดเอาเด้อ ฟ้าวเฮ็ดเอาเด้อ พ่อใหญ่มาร์คเลาใจดีอยู่ดอก